สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับเจ้าชายนะฮะวันนี้เป็นวันที่2สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2566 วันนี้มีความสำคัญนะครับ ความสำคัญระหว่าง8พรรคร่วมรัฐบาลจะต้องแถลงข่าว นะฮะแล้วก็จะต้องปรึกษาหารือกัน แต่ความสำคัญมันเกิดขึ้นตรงที่ว่า ตัดความสัมพันธ์ วันนี้เจ้าชายก็เลยจะใช้หัวข้อว่า รอบรองชนะเลิศ กับรอบชิงชนะเลิศนี่นะฮะ มันแตกต่างกัน หัวข้อจึงมีว่า ก้าวข้ามอย่างรุนแรง ก้าวข้ามอย่างรุนแรงนะครับ ทำไมถึงใช้หัวข้อแบบนี้เรามาเริ่มกันอย่างนี้เลย เมื่อวันที่13กรกฎาคมโหวตพิธาลิ้มเจริญรัตน์นายกรถแห่ ไม่ผ่าน และมาเป็นวันที่19กรกฎาคม โหวตพิธา ไม่ผ่านเพราะว่าสวทุกคนนี่ตีตกหมดเลย นะฮะและก็เป็นที่มาต้องนั่งเจรจากันพูดคุยต่างๆนานาและก้าวไกลก็ยกธงขาว ประกาศเหมือนว่าตัวเองแมนมากที่สุดทำให้ทุกคนชื่นชม นะฮะคำชื่นชมนั้นได้ไม่พ้น2ข้ามคืน ปรากฏว่ากลายเป็นผู้ร้ายทันทีเพราะคำชื่นชมอยู่แต่ไปปลุกระดมโจมตีเพื่อไทย ปล่อยให้เพื่อไทยเป็นผู้จัดตั้งและให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยไปรวมเสียงไปพูดคุยกับสวขอให้โหวตพิธาอีกครั้งหนึ่ง และก็ไปคุยกับพรรคฝ่ายตรงข้ามนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่ คือฝ่ายไหนที่ไม่ได้ร่วมมือกันก็คือฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดปรากฏว่าทุกพรรคมาที่ พรรคเพื่อไทย มาพูดมาจาและก็แถลง ให้เห็นชัดแบบไม่มีปิดบังไม่มีเงื่อนงำ ให้เห็นว่าไม่มีใครเอาด้วยกับก้าวไกลด้วยมาตรา112ต่อมา ก็มีการเจรจากันไปเจรจากันมาจนถึง เรื่องของดิวรักดิว love และก็ดิวล่ม ทุกคนบินไปหา ข้อจบข้อสรุปที่ฮ่องกง พรรคก้าวไกลเองบินไปก่อนคนอื่นก็คือธนาธร แล้วก็กลับมา ถูกคำถามถูกอะไรต่างๆถามปิดปากเงียบมาทุกคนแม้กระทั่งคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะฮะเลขาธิการพรรคก็ไม่พูด แต่มีพิธา ไปเที่ยวปลุกระดมนู่นนี่นั่นโวยวายนู่นนี่นั่นต่างๆทั้งที่มันไม่ได้เกิดขึ้น แฟร์ไหมถามก่อนแฟร์ไหมนะครับทีนี้ถ้าคุณเป็นลูกผู้ชายตัวจริงคุณยอมรับคุณว่าคุณเป็นคนรุ่นใหม่จริงสิ่งที่คุณทำไม่ได้เมื่อให้คนอื่นเขาทำแล้วคุณต้องเป็นคนยอมรับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันเหมือนกับคุณต่อยแพ้นะแต่คุณไม่ยอมแพ้ สกปรกโสมมที่สุดนะครับทีนี้เพื่อไทยเขาก็นัดจะคุยกัน สรุป พรรคก้าวไกลไม่รับสายติดต่อไม่ได้หลบหน้าตลบตา แต่มันก็กลิ่นมาก่อนแล้วไม่ว่าจะเป็นสสที่เพิ่งขึ้นมาใหม่ของก้าวไกลในนนทบุรีก็บอกว่าถ้าไปเป็นฝ่ายค้านไม่โหวตให้เพื่อไทยอย่างงู้นอย่างนี้นะครับถึงแม้ว่าเพื่อไทยจะเคยโหวตให้พิธา141คนเต็มเปี้ยทุกรอบ ก็ตาม คำว่าถึงแม้ว่าเพื่อไทยจะโหวตให้ก้าวไกลแบบ ไม่มีข้อครหา140คะแนนเสียงเต็มเปี้ยไม่มีกัก ก้าวไกลก็ไม่ยกให้ไม่โหวตให้เพื่อไทย ก็ตาม ตรงนี้มันจึงมีที่มาของคำว่า มิฉะนั้น เพื่อปากเพื่อท้องและเพื่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญบางตัว ที่มีปัญหาอยู่โดยการเอาสวมามีสิทธิ์เลือกนายกเพื่อไทยก็จะจับมือกับ พรรคต่างๆเพื่อจัดตั้งรัฐบาล นะครับจากการแถลงวันนี้นะฮะก็จะจัดตั้งรัฐบาลและก็จะแต่งตั้งสสรเหมือนปี 40 นะครับ ที่ได้รัฐธรรมนูญตอนนั้นที่ว่าดีที่สุดและก็ได้จากเสียงประชาชนมากที่สุดและก็เป็นกลางที่สุด นะครับ และก็จะ ชัตดาวน์ปัญหาตรงนี้ทั้งหมด แล้วโครงสร้างต่างๆนโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทย ก็จะเริ่มจากสุราก้าวหน้า นั่นก็คือ โอท็อปนั่นเอง และพรรคเพื่อไทยก็เคยนำเสนอนโยบายไม่เลือกเกณฑ์ทหาร จะให้สมัครใจเหมือนกันเพื่อไทยก็จะทำต่อ แต่ตอนนี้เพื่อไทยจะแก้ปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องเศรษฐกิจก่อนให้เดินได้แล้วก็แก้ปัญหากฎหมายไปพร้อมๆกัน ปรากฏว่าวันนี้เพื่อไทยแถลงข่าว ยังไม่ทันจบ เพราะโดยการติดต่อกับพรรคก้าวไกลไม่ได้ ด้อมด้อมมองมองของส้ม มาเผาหุ่นมาเผามาบุกพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกที่เกิดขึ้น ในวงการการเมืองนี้ซึ่งไม่มีพรรคไหนเขาทำกันมาก่อนกองเชียร์ก็ไม่มีใครมาทำกันก่อนสมัยก่อนประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทย ไม่เห็นกันอย่างรุนแรง ไม่เห็นด้วยทุกประการเขาก็ไม่มีใครทำแบบนี้แต่วันนี้ด้อมด้อมมองๆที่บอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ คิดใหม่ก้าวข้ามความขัดแย้ง วันนี้ชาวโลกได้เห็นทั้งหมด ผมจึงอยากจะถามว่าการคิดใหม่ทำใหม่ของคนรุ่นใหม่วิธีคิดใหม่ๆ หรือการก้าวข้ามอะไรก็แล้วแต่ กับการอยากจะได้อำนาจ มากกว่ากันมานี้อันไหนที่คุณอยากจะได้มากกว่ากัน คุณแสดงออกให้เห็นชาวโลกเขา ประจักษ์กันหมดแล้วว่า ถอยเถื่อนและก็สะทุนของความเป็นก้าวไกล ขอเปลี่ยนนะครับขอเรียกว่าเป็น ก้าวไปและก็สะดุดไปนะครับดีมากครับ ผมขอชื่นชมพรรคเพื่อไทยที่มีความอดกลั้นอดทน และเห็นแก่พวกประชาชนเห็นแก่ราษฎรเห็นแก่ชาวบ้านตาดำๆจะต้องเดินต่อไปยินดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเรามาร่วมกันสนับสนุนพรรคเพื่อไทยทำให้อยู่ดีกินดีถ้าคนไหนไม่เลือกพรรคเพื่อไทยในสมัยหน้าก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่เห็นแก่การบริหารเศรษฐกิจดีขึ้นอะไรขึ้นคุณยังไปเลือกพรรคที่อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับไม่เป็นไรนะฮะเราเอาผลงานสู้กันนะครับวันนี้ ผมเชียร์พรรคเพื่อไทยเพื่อให้ตั้งรัฐบาลและตั้งสสรเร็วๆแก้รัฐธรรมนูญเพื่อไม่ให้สวมีสิทธิ์มีเสียงในการเลือกนายกรัฐมนตรีต่อไปครับเจ้าชายเสนอแค่นี้ครับขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชมขอขอบคุณทุกการรับฟังครับสวัสดีครับ